ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ เย็นแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้ 100 กว่าเที่ยวแล้วนะครับนี่ อันนี้เขาเท 120 นะครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่ 100 กว่าแล้วนะครับ ก็วันนี้เปิดบ่อใหม่นะครับ เปิดบ่อใหม่ ก็วันนี้ดินไม่แฉะครับ วันนี้ไม่ได้ วันนี้ลอกนานะครับ ลอกนา ก็อยากจะเห็นต้นคลิปเลยเนาะ ก็ลอกนานะครับ ก็ตอนนี้ก็ เย็นแล้วนะครับ ก็จะเอาให้เสร็จนะครับ นี่อีก 10 กว่าเที่ยวนะครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ นี่ แดดก็ตกเริ่มตะวันก็ตกแล้วนะครับ มาดู คันสีชมพูนะครับ นี่เป็นเดก้านะครับ คันนี้ 195 นะครับ ก็มาดูจะขึ้นไหวหรือเปล่าครับนี่ปกติ ก็ ส่วนมากรถจะขึ้นไม่ค่อยไหวนะครับ ตรงนี้เพราะว่ามันเป็น ดินมันเขาเรียกว่าอะไรนะดินมันหนึบหนับอะหนึบหนึบหนับหนับแบบเนี้ย ดินมันเหมือนน้ำอะครับ ตรงเนี้ย มาดูว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ เดก้านะครับ 195คันนี้ ก็ใกล้เสร็จแล้วครับวันนี้ อันนี้เขาเทปลูกหญ้านะครับนี่ ดินนี่เทปลูกหญ้านะครับ คืออันนี้ดินลอกนามานะครับ ดินดำสวยนะครับ ดินนี่ ปลูกอะไรก็อะไรปลูกอะไรก็เกิดนะครับเฮ้ย ไอเสื้อเพิก ขึ้นรถปะ ขึ้นปะมึงคันนี้ มาดูครับขึ้นแล้ว โอ้โอ้ แรงครับแรง โอ้ ใจ เทนู่นเทในลืบในรูในรู ถ่ายมานี่ถ่ายมานี่ นี่ในรูนั่นน่ะพี่น้องน่ะแกเทไว้น่ะ หักเลยหักเลยหักเลย หักเลย เอ้ยนั่นแหละนั่นแหละไปเลยครับไปเลย ขึ้นขึ้นก่อนขึ้น <laughs> นั่นแหละไปเลย หักไปเลยหักไปเลย หักไปเลยเลยนั่นแหละหักไปหักไปเลย เดินหน้ามาก่อนพอเดินหน้ามาก่อนเดินหน้ามา อ้าวพอตอนนี้หักไปนู่นเลยเข้ารูเข้ารู นั่นแหละไปเลย อัดไป โอเคพอพอ ดันทำงี้ครับดันง่ายนะครับ คือดันง่าย คืออันนี้ผมไล่ดินไปนู่นหมดแล้วนะครับคือไล่ไปให้มันเต็ม อันนี้เขาเท120นะครับ120ไม่รู้จะเกินหรือเปล่าเนาะ เกินก็ แถม5นะครับเป็น125 ก็ มาดูนะครับด็อกกี้ อันนี้ด็อกกี้ก็195นะครับนี่ด็อกกี้ตัวนี้ มาดูว่าจะขึ้นได้หรือเปล่าเนาะ ขึ้นได้ป่ะผู้ อันนี้เราดูด็อกกี้เดก้าผ่านไปนะครับ อันนี้มาดูด็อกกี้นะครับด็อกกี้ ขับโดยตานินครับตานิน สุนินครับแถบทองครับเฟซชื่อ Facebook สุนินแถบทอง ไหวหรือเปล่าครับ ตรงนี้คันสีเขียวติดแล้วนะครับ รอบหนึ่ง อืด ปาบโอ้ แรงครับแรง แรงทุกคันครับ เย็นมาแรงทุกคัน กลางวันอืดทุกคันกลางวันอืดทุกคันครับ นี่ ก็ แรงๆนะครับ แรงทุกคัน เลยไปเลย พอตอนนี้พอ โอเค คือเราต้องโบกเองนะครับ เพราะว่าเราดันเนาะดันเราต้องโบกเองนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เทอัดนะครับ คือเขาจะเท ให้มันพอนะครับ120เนาะ คือเราไม่อัดนะครับ เขาไม่อัด ถ้าเทอัดมันง่ายนะครับ เทง่าย แต่อันนี้เราไม่ได้อัดนะครับ วันนี้รถวิ่ง5คันนะครับ วิ่ง5คัน โอ้ วันนี้ดินไม่ค่อยติดกระบะนะครับ ถ้าวันนั้นเมื่อวานนะวันคือรถมาวิ่งให้ผมก็มาวิ่ง5วันแล้วนะครับ5วัน ตั้งแต่วันจันทร์นะครับ วันนี้วันศุกร์แล้วนะครับ วันนี้วันศุกร์ก็ คือพรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์เขาก็ ไปวิ่งอยู่บ้านเขานะครับ อยู่เยมนะครับ วันนี้เราอยู่คุกบ้านนะครับ อยู่บ้านผมเองเนาะ ก็อันนี้เขาถมปลูกหญ้านะครับ120เนาะ ก็คือราคาไอ้ดินเนี่ยก็ราคาก็อยู่ที่230นะครับ พร้อมดันนะครับ นี่แต่ว่าผมตัดเจ้าเฉยๆผมเอาแค่20นะครับ คือ เอาราคานี้นะครับ คือเอาเยอะไม่ได้เนาะ ก็ เอาราคานี้แหละอุ้ยครับนี่ มาดูนะครับ มาดู นี่ ต่อไปเรามาดู ฮีโน่นะครับฮีโน่สมอเงินนะครับ ตัวนี้เอ้ยปีกนกครับตัวนี้ปีกนกปีกนก ผู้เบิ้งทำเลย เบิ้งทำเลยเร็ว เร็ว บอกว่าดิ เอานี่ต่อไปนี่ครับเราจะมาดูนะครับนี่ล็อก ฮีโน่นะครับฮีโน่ฮีโน่ฮีโน่ ฮีโน่195นะครับฮีโน่เป็นตอนนี้ฮีโน่เป็น ปีกนกนะครับ ตัวปีกนกเนาะ มาดูว่าจะขึ้นไหวหรือเปล่า คันนี้ก็เพิ่งจัดมานะครับ จัดมาก็ราคา700,000 700,000กว่านะครับนี่ โอ้ มาได้ไหมนะ โอ้ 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 ได้ครับ มาได้ครับ มาได้ คือเส้นนี้เราวิ่งจนแฉะหมดแล้วครับ มันน่วมหมดแล้ว เส้นเนี้ย เส้นนี้วิ่งน่วมหมดแล้วครับ แต่คันนี้ยังวิ่งได้นะครับ 195 คือคันนี้จัดมาใหม่นะครับ คันนี้ อะไร อันนี้ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ 136 เอ้ย 36 ก็คือผมเปิดตัวนี้ตั้งแต่ 25 นะครับ 25 ในรูเลย ในรูเลย โอ้ คันนี้มันไม่ต้องแตะคันเร่งเลย ไปนู่นเลย ไปนู่นก็ได้ ไปนู่นเลย เออ ไปนู่นเลย ไปครับ อีก พอ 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 เอาให้มันยัง เอา ฉีก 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 มันมีรอยมันอยู่ ฉีกดีเด้อ ใบเดียวเด้อ เอาไปเลย อันไหนฉีกไปเลย ไป ก็คันนี้เป็น 195 นะครับ สีเขียว เขียว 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 เขียวอะไร เขียวอ่อน เขียวอ่อนนะครับ จัดมาก็ 700,000 นะครับ 700,000 กว่า ก็แรงอยู่นะครับ แรงอยู่ 195 ตัวนี้ โอ้ นี่ เฮ้ย มากี่คันแล้ววะ มากี่คันแล้ว ฮะ รถมากี่คันแล้วบักผู้ มาจักคันแล้ว มีคันที่ยังไง สีชมพูแล้วก็สีเขียวด้วยเนาะ เห็นบ่ แล้วก็สีนี่เนาะ ต่อไปสีแดงบ่ เออ สีแดงมาแล้ว ก็สีแดงมาแล้วนะครับ คันนี้ก็เป็น เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คันนี้เป็นฮีโน่นะครับ ฮีโน่หน้ายักษ์ 210 นะครับ 210 จ้า ฮะ ร้อยเท่าไหร่ไม่รู้หรอกเนี่ย 137 ลบ 25 เท่าไหร่อ่ะ ฮะ 137 ลบ 25 โอ้ ลั่นๆ ครับ เท่าคูโบต้า L5018 ไหน ดูกระดอก่อน เร็ว เปิดดูหน่อย ฮะ นั่นแหละ มาแล้วครับ คันสีแดง คันสีแดง มึงมองไงเป็นสีชมพูเลย นี่ ตัวนี้เป็นฮีโน่ ฮีโน่ ฮีโน่หน้ายักษ์ 210 แรงนะครับ แรงครับนี่ คันนี้แรงกันครับ ผมขับมาแล้วคันนี้ ขับเล่นๆ นะครับ นี่ก็เย็นแล้วนะครับนี่ โอ้ อันนี้ตรงนี้ยังไม่ได้เก็บนะครับ มันอยู่ขอบ เดี๋ยวค่อยเก็บ ค่อยเก็บพรุ่งนี้นะครับ ก็ไองานดันผมก็เหลืออยู่ประมาณ 400 กว่าเที่ยว เหมือน 400 กว่าเที่ยวนั่นแหละ คือยังไม่ได้เก็บให้เขานะครับ เพราะว่ามันเก็บไม่ได้ ดินมันเป็นดินสระนะครับ นี่เรามาดูฮีโน่นะครับ ตอนนี้ฮีโน่หน้ายักษ์
โอ้ ฮีโน่หน้ายักษ์
ใช่ไหมล่ะ FC เลย FC ใคร มึงพูดดิ เร็ว แหม ไอ้ลูกนิโกร นี่มาดู วันนี้มาดูคันนี้
แดง
210 คันนี้น่าจะมาตรงเลย นี่ มาได้ไหมเนี่ย อย่าติดนะ โอ้ ไม่ติดครับ สงสัยดินมันแน่นแล้ว แต่เมื่อเช้าติดนะครับ ดินน่วมหมดเลย บอเปาฉีก โอ้ ดินน่วมหมดแล้วครับ
ไม่ตามเลย
อะไรจ้า เพื่ออะไร รถแรงไง โอ้ย อย่าไปทำอย่างนั้นนะ โอ้ ดูทำ โอ้ อันนี้เขาจะถอยนะครับ เขาจะถอย มาดูนะครับ ขึ้นได้หรือเปล่า โอ้ แรง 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 เลย โอ้ FC คันแดงนะครับเนี่ย FC คันแดงทุกคน ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องแจ่มแกดซิ่งนะครับ